คนที่เป็นโรคสมองตีบสมองแตกลองดูนะเอโดซีเนี่ยดีจริงๆจากติดเตียงหายได้เดินได้ยืนได้ทำอะไรแต่อะไรได้คนที่เป็นน่ะให้ให้ลองกันเองอ่ะแล้วจะเห็นอ่ะก็จะได้ได้ผลลัพธ์อย่างนี้
จาก จากที่พี่นกติดเตียงมาแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะมายืนหรือเดินไปไหนมาไหนได้
ใช่ ได้ใช่จากติดเตียงลุกขึ้นไปไหนไม่ได้เลย
ก็คือติดเตียงใช่ไหมคะ
ติดเตียง
ใช่
ก็เจอผลิตภัณฑ์นี้ก็เลยสั่งมาคนที่เป็นโรคสมองตีบสมองแตกหรือเป็นโรคอื่นก็ทานได้นะให้ให้ลองกินดูที่เป็นน่ะ
วันนี้พี่นกตั้งแต่กินเอโดซีมาพี่นกดีขึ้นพี่นกอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาหรือเป็นเหมือนพี่นก
ลองดูนะเอโดซีเนี่ยดีจริงๆจากติดเตียงหายได้เดินได้ยืนได้ทำอะไรแต่อะไรได้คนที่เป็นน่ะให้ให้ลองกันเองอ่ะแล้วจะเห็นอ่ะต้องกินให้สม่ำเสมอก็จะได้
จาก
ได้ผลลัพธ์อย่างเงี้ยให้ให้ลองแล้วจะรู้ว่าเห็นผลจริงๆนอนติดเตียง
ก็คือนอนอย่างเดียว ช่วยเหลือตัวเองได้ได้ไหม
ใช่ ไม่ได้เลย
เนี่ยคือของแท้
สั่งมาตอนแรกเลยกินไปสั่งกี่ขวดครับ
ขวดแรกก็ลุกขึ้นนั่งได้
มันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นวิดพื้นทำอะไรก็ได้หมด
อืม
เดินขึ้นสามชั้น
แข็งแรงขึ้น
แล้วก็วิ่งจ็อกกิ้ง
คุณแม่สังเกตว่าเขาใช้เวลา กี่วันเขาถึงลุกขึ้นมา
โอ้ก็ครึ่งเดือน
ที่ป่วยเหมือนนกเป็นสมองตีบไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเพราะนกเคยลองตัวอื่นแล้วมันไม่ดีไม่เห็นผลกินตัวนี้ดีจริงๆ